เขายังคิดถึงเราบ้างไหม หรือว่าเขาลืมเราไปแล้ว สถานการณ์ของคนเก่านะคะ แน่นอนนะคะ คุณก็ยังจะคิดถึงเขา แล้วก็ยังอยากจะรู้ความเป็นไป ทีนี้เราลองมาเช็คในฝั่งของเขาบ้างนะคะว่าเขายังคิดถึงเราบ้างไหม ใครที่ผ่านมาเจอเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะ มาดูซิว่าใครคนนั้น ณ เวลานี้เขายังคิดถึงเราไหม ขออนุญาตเลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะ จากที่เห็นในไพ่ในตอนนี้นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองอะ แล้วก็เป็นคนที่จะคิดถึงความสุขของตัวเองเป็นอันดับแรก เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอีโก้ด้วย บางคนนี่จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการ ทหารตำรวจ เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้ หรือบางคนจะทำงานที่เกี่ยวกับองค์กรต่างชาตินะคะ บางคนจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การขนส่งนะคะ เกี่ยวกับยานยนต์ เกี่ยวกับรถยนต์ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือทำงานในองค์กรใหญ่ที่ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะคะ หมอว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าเขาจะไปไหนก็มักจะมีคนเข้ามาสนใจเขานะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาขาดอะไรเลยในชีวิต ค่อนข้างที่จะพอใจ แล้วก็มีคนคุย มีตัวเลือก มีมากกว่าหนึ่งด้วย ทีนี้ในฝั่งของเขาอะ เขายังคิดถึงเราบ้างไหม ก็ยังมีบางมุมที่เขายังคิดถึงเราบ้าง แต่ว่ามันไม่ได้คิดถึงตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้เป็นพลังงานของการโหยหา เขาพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่เพียงแต่ว่าลึกๆในใจของเขาอ่ะ มันก็ยังมีบางอารมณ์อ่ะที่เขาแอบนึกถึงเรานะคะ ก็ยังแอบคิดถึง แอบห่วง แล้วก็ยังมีใจอยู่ บางครั้งเขาก็มีการมาสอดส่องมาแอบติดตามดูความเคลื่อนไหวของเรานะ เป็นการส่องแบบในลักษณะว่าบางทีก็อยากจะทักมา แต่ว่ามันก็ติดอีโก้ค้ำคออยู่ ทักมามันก็ดูจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นหมอใช้คำว่าเขาก็ยังคิดถึงเราบ้าง ไม่ได้คิดถึงมากมาย แล้วก็อยู่ได้ไม่ได้โหยหา มีการสอดส่องบ้าง ส่องเงียบๆ ส่องแล้วคิดจะทัก แต่ก็ไม่ทักนะคะ energy ของคนคนนี้มีพลังงานของ ความแตกต่างด้วยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักต่างวัยก็ได้ หรือเป็นคนทางไกลนะ เป็นคนที่ชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนไทยที่คุณกับเขาอาจจะต่างในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ศาสนาอะไรก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูกันต่อนะ ดูเหมือนว่าความคิดถึงมันจะเบาบางมาก เราก็เข้าเรื่องไปเลยละกันว่า แล้วมีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาไหม เพราะเห็นเขาก็มีมาสอดส่องบ้างเล็กๆน้อยๆ จะมีการติดต่อกลับมาบ้างไหม หมอว่ามันน่าจะมีอุปสรรคอะ เขาน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ เขาน่าจะมีแฟน มีตัวจริง หรืออาจจะมีคนคุย พอไพ่มันบอกว่าดูเหมือนว่าคนคนนี้นะคะ มีราชาไม้กับราชินีไม้ แล้วก็ไพ่แฮงแมน แล้วก็ไพ่6ดาบ 6ดาบมันเต็มไปด้วยอุปสรรค แฮงแมนมีพันธนาการผูกมัดเขาอยู่ แล้วเนี่ยมันเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นคู่กันนะคะ เนี่ยราชินีไม้กับราชาไม้เป็นคู่กัน เขา ก็คิดในเรื่องของการติดต่อเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่คิด แต่เขาไม่สามารถที่จะติดต่อได้ บางคนอย่างที่บอกเขาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่อง เขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้มีใครอยู่เขาอาจจะดูยุ่งๆเรื่องงาน ไปโฟกัสแต่เรื่องการงานการเงินหรือการเรียนนะคะ ไปโฟกัสแต่เรื่องความสำเร็จ ดังนั้นในตอนนี้ถ้าถามว่าเขาคิดจะติดต่อกลับมาไหม เขายังไม่คิดจะติดต่อกลับมา มีอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้เขาติดต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความภารกิจที่เขาต้องรับผิดชอบ หรือแม้แต่คนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขานะคะ แล้วควรจะรอเขาต่อไปดีไหม3ใบนะคะ ขอดูเลยละกันเป็นการสรุปไปเลยนะ ว่าควรจะรอ ดีไหม ถ้าถามว่าควรจะรอไหม จริงๆไพ่ก็จะบอกในลักษณะที่ว่า ถ้าคุณเลือกที่จะรอนะ ถามว่าเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหรือยัง ยังไม่ติดต่อกลับมานะคะ แล้วเขาก็อาจจะติดอุปสรรคอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ หรือบางทีอาจจะติดบล็อกจากคนของเขาก็ได้ ทีนี้ถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาเกิดติดต่อคุณมาจริงๆอ่ะ เขาก็จะแค่มาทำให้คุณใจฟู มารู้สึกดีอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไป เพราะเป็นพลังงานของการที่มาวูบวาบอยู่ชั่วคราวแล้วก็จากไป ดังนั้นสิ่งที่เห็นจากคำทำนายของไพ่ตรงนี้นะ อยากให้คุณกลับไปรักตัวเอง แล้วก็เดินหน้าไปเปิดใจให้คนอื่นดีกว่านะคะ เพราะหมอรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกที่จะรอเขาอ่ะ มันเป็นการปิดโอกาสตัวเองนะคะ ไพ่8ถ้วยแนะนำให้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ เพราะดูความสัมพันธ์นี้มันน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ถึงกลับมา มันก็ เหมือนเขาก็จะกลับมาแบบมีตัวเลือก เห็นไหมคะ ไพ่2เหรียญ ต่อให้เขากลับมา เขาก็กลับมาแบบมีตัวเลือก กลับมาทำให้คุณช้ำใจ กับปัญหาเดิมๆนะคะไพ่ The Moon เห็นไหมก็กลับมาทำให้คุณต้องอยู่ในสถานะที่ระแวงสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะยิ่งเปิดก็ยิ่งเจออ่ะ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักตัวเอง เขาจะคิดถึงความสุขของเขาเป็นที่ตั้งนะอย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนายนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อให้คุณไม่พลาดหัวข้อต่อๆไปฝากแชร์ฝากรีโพสต์ดูดวงส่วนตัวติดต่อทางไลน์นะ